สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะ เราเห็นคอนเทนต์เขาที่เขาพูดภาษาอีสานทั้งวันหนึ่งวันใช่ไหมเราก็อยากทำบ้างแต่ว่าเราพูดภาษาอีสานไม่เป็นเราก็เอาภาษาโคราชละกันนะคะ เราวันนี้เราจะมาพูดภาษาโคราชหนึ่งวันนะคะ
ไม่ใช่หนึ่งวันหรอก เพราะตอนนี้มันก็เย็นแล้ว คือจะพูดภาษาโคราชกันทั้งตลอดคลิปนี้ เอาพูดภาษาโคราชไม่ใช่ เราจะพูดภาษาโคราชกันตลอดทั้งคลิปนี้ โอเคไหม พิมพ์พูดไปไหมภาษาโคราช
เป็น
เป็น พิมพ์เคยพูดอยู่ พิมพ์เคยพูดกับพี่พีทอยู่
พูด พี่พีทอะพูดบ่อยมาก
พูดภาษาโคราช พิษแล้วพิษแล้วเอางี้ เดี๋ยวทำโทษคนไหน ลงพูดภาษากลาง ไม่พูดภาษาโคราชจะต้องโดนตีหัวเป๊กหนึ่งที
ก็ดี
เอาไหม เออ
หนึ
พิมพ์เอาไห่ม
ง
พิมพ์มาพูดภาษากลางนะ พิมพ์ลองพูดภาษาโคราชนะ โอเค
เรามาตั้งแต่หนึ่ง สองสาม
ห้ามนะ เป็นไงวันนี้ไปโรงเรียนมาเป็นไง ฮะ
ฮะ
วันนี้ไปโรงเรียนเป็นไง
สนุก
ไม่ใช่ โดนนี่ ไม่ใช่สนุก หนูต้องพูดว่าสนุก ภาษาโคราชจะต้องบอกว่าสนุก สนุก ไปโรงเรียนสนุก
ไปโรงเรียนสนุก
เราเป็นยังไงครูว่าไงวันนี้ กินข้าวกับอะไรตอนเที่ยง กินข้าวกับอะไร ฮะ ตอนเที่ยงกินข้าวกับอะไร
กับ
กับอะไร พิมพ์ล่ะตอนเที่ยงพิมพ์กินข้าวกับอะไร กับอะไร
ไม่ได้กิน
อ้าวไม่ได้กินโดนตีหัว
บ่ได้กิน
พี่ไม่ต้องบอกว่าไม่ได้กิน
บ่ได้
ไม่ได้กิน ต้องพูดว่าไม่ได้กิน
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ กินข้าวมันไก่ แล้วส่งงานครูยัง
ส่งแล้ว
ส่งแล้ว สอบเมื่อไร สอบวันไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> สอบวันที่5วันที่6วันพฤหัส
ไม่ต้องพูดด้วยไม่ต้องพูดด้วย
กับศุกร์นี่แหละ เอาก็แม่ก็พูดอยู่ดิไง
<laughs>
กินนมใหญ่สูงๆ
หมดแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอาก็ถูกไง กินนมใหญ่สูงๆก็ถูกหรอวะ ไป เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ออกลูกแล้วเห็นยังเห็นสตรอเบอรี่ออกลูกยัง
จริงเหรอยัง
ไปออกไป
บาวนี่นี่ไง
นั่นเห็นไหม นี่ ออกลูกนะนี่นะ นั่นสตรอเบอรี่ออกลูกเดี๋ยวหนูอย่าไปจับนั่นลูกเดี๋ยวมันรุด ออกหลายถุงมากเลยนี่อันนี้ก็กำลังออกดอกนี่ นี่เดี๋ยวเนี่ยพอมันเป็นดอกแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมพอใบมันร่วงมันก็จะกลายเป็นลูกมันตรงนี้ นี่ ออกเต็มเลยเยอะเลย
นี่ นี่มันออกแล้ว
ไหน
ที่ไม่มีรองเท้า
เออนั่นก็มีอ้าวพิมพ์โดนตีหัวพิมพ์พูดภาษากลางได้ยังไงพิมพ์จะต้องบอกว่า
ไม่มีรองเท้า
พิมพ์ไม่มีรองเท้า
นี่ไม่มี
เออเห็นไหมมันออกเต็มเลยเห็นไหม นี่อันนี้กีบมันร่วงแล้วนี่กีบมันร่วงแล้วมันก็จะกลายเป็นลูกนี่
อันนี้ยังไม่
นี่
ร่วงอันนี้ยังไม่ร่วงเลย
เออลูกมันกำลังจะเกิดสตรอเบอรี่ของเรา เดี๋ยวถ้าสตรอเบอรี่ออกเป็นลูกสีแดงๆเดี๋ยวเราก็จะมา
แดง
ถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ไปดูปลาคาบไหม
ตอนนี้มันยังไม่เห็นฮะ
ไปดูปลาคาบไหม
ปลาคาบ <laughs> ปลาคาร์ฟเขาเรียกปลาคราฟนี่เนี่ย
ปะครับ ไป
ไป
หนูพูดไม่เป็น
เอาหัวเราะอะไร เอาสวัสดีค่ะยัง กลับมาจากโรงเรียน
เต้าค่ะสวัสดีค่ะเต้ามีค่ะสวัสดี
<laughs>
ตาเต้าค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยที
กลัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พูดภาษาอันนี้ไม่เป็นนะ
<laughs> ไป
เจ็บเท้า
อ๋อ นี่คือเขาไลบรารีของเราที่เกี่ยว อ่ะให้โยนให้ดิ นี่ป่ามันกำลังวายเลยเห็นไหมนั่นนั่นนั่น นั่นเห็นไหมนั่น
ไออาหารไปค่ะไปค่ะ
เอโยนไปตรงนู้นไกลๆทั่ว โยนไปตรงกลมๆไปไกลๆนั่นน่ะ มันจะได้ขึ้นมากิน
มันไม่เห็น
โอ้ยนั่นเห็นไหมนั่น โอ้พิมพ์เห็นไหม
เลขหนึ่งไว้งวดนี้ออกหนึ่ง
ปลาคราฟเรา 2,000 ตัวนะนี่ โอ้โหดูมันกินอาหาร
ป๊าป๊าบอกให้ไปเรื่อยๆ
ให้ทีละนี้ไม่ต้องให้มันเยอะ แม่ให้มันบ่อยแล้ว
นี่
โอ้โหดูอะ
ปลาใหญ่ ให้ปลาใหญ่ด้วย
เมื่อกี้
ไม่เอาเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวอาหารหมดแน่
มันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บ คืออะไรมันเจ็บ
จับพิมพ์โยนลงไปพิมพ์
ไม่
มา
<laughs> ลงไปขึ้นไม่ได้
ปู
ลงไปขึ้นไม่ได้นะพี่
ลงไปลงไป เนี่ยก็มีบันไดจะขึ้นได้ ทำไมจะขึ้นไม่ได้ก็มีบันได
เอาปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ไปก่อน
<laughs> สำหรับคลิปนี้ <laughs> พูดดีๆไปเลย
หนูพูดไม่ได้ พูดธรรมดาได้ไหม
เอาภาษาโคราชทำไมจะพูดไปไหนพูดด้วย แล้วจะพิมพ์พูดด้วยพิมพ์ปิดคลิปเป็นภาษาอีสานดิภาษาโคราช
ภาษาอีสานก่อนสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนเด้อ
สำหรับคลิปนี้ ก็เหมือนก็หนูพูดได้ไงเมื่อกี้นะพูดใหม่เถอะ
ฮะ
พูดใหม่เถอะเมื่อกี้
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายพิมพ์พูด สำหรับคลิปนี้ เอาเถอะสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ไปก่อนละเด้อ ไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย
หอม
โต๊ะยา